สวัสดีครับช่องสุริยันคนมักปลูกเด้อ ช่องสุริยันครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งบักเอื้อ บักเอื้อกับปลูกไว้คือกันเนาะครับปลูกไว้ให้กิน พ่อหลวงเขาบอกว่าปลูก ให้มันหลากหลายเนาะ มันสิงามบ่งามเขาก็ตามธรรมชาติครับ บักเอื้อพันธุ์ข้าวตอกนี่แหละครับเนี่ย ลูกก็กำลัง พองามๆนี่แหละ ก็บ่โดซ้ำโดหรอกครับบ่ได้เล่นยาครับเนี่ย อันนี้ก็ หรือพันธุ์ข้าวตอก แล้วมาเลี้ยงมากมาก ปลูกไม้ไม้ก็ จอว่าสันแมงวันทอง หลายๆอย่างเนาะ สุดยอดเลย ก็ปลูก ก็บ่ซ้ำหลายครับ มันก็เก้าร่อง10ร่องนี่แหละ ก็ปลูกไว้ค่าออกพรรษานี่ค่าได้เฮ็ดขนมขนมเนาะ มันก็ใส่ปุ๋ยตั้งแต่ ปลูกใหม่ๆพุ่นล่ะเนี่ยเห็นบ่ดอกมันนั่น มันก็มีอิหยังมากินซอยคือกันเด้ มันบ่มีแนวกินเนาะแมลงก็ได้ เอาก็ปล่อยแบบธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัดกัน ถ่ายคลิปไว้ ให้พี่น้องชาวเลี้ยว ชาวเฟซบุ๊กเบิ่งนำกันนะครับ ช่องของผมในเพจก็มีเด้อช่องคน ขายแตงช่องเพจ แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube นำครับ YouTube นี่ก็ ช่องสุริยันนี่แหละชื่อเดียวกันครับช่อง Facebook ส่วนตัวนี่แหละครับ อันนั้นก็ไถไว้ว่าสิปลูกมันแก้ว มันแก้วหรือมันเทศบ้านเฮานี่แหละ <coughs> มันก็ตอกมันกำลังกินหมาก พุ่นน่ะเบิ่งแมงนะครับบ่ได้เว้าโพดเด้พุ่น แบบเฮาบ่ได้ฉีดยาอีหลีเด้ มันก็มากินมาหยังมันก็ มักเนาะจักสิว่าจั่งใด ของธรรมชาติ ระบบนิเวศ มีแมลง มันก็ต้องมีแมลงแบบ มากินกันคือกันนะครับ เฮาก็เลยใส่สูตรแบบพ่อหลวงให้มันปลอดสาร สารที่ผมฉีดส่วนมากมันก็จะเป็นสารบิวเรีย พวกไอ้ หยังล่ะ สารไคโตเดอร์มากับพวกป้องกันเชื้อโรคเชื้อราพวกโคนเน่านี่แหละ อันนี้ก็มันเทศมันแก้วเขาเนี่ยก็ตามไว้หมองมันว่าง สัญญาตัวเมิดพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็ส่วนนี้ก็ มีข้าวโพด พอได้ยำได้ต้มอยู่ดอกเนาะ แบบพอเพียงอีหลีเด้เนี่ย มีหลากหลายอย่างครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจช่องสุริยันก็ได้ ให้เติบโตไปนำกันเด้อครับ เบิ่งให้จบแน่วิดีโอก็ได้ เพื่อจะได้รู้ข้อมูล เชิงลึกคือกัน ว่าเฮามีหยังแน่ แต่เก่าปกติแถวนี้สิปลูกมันสำปะหลังแหละครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ช่องสุริยันนั่นแหละเด้อพี่น้อง